มีโรงพักมี นักโทษ อันนี้รถ มันเป็น รูปปั้น เป็นประวัติของ คนใน อดีต ว่าการใช้ชีวิตของคนในอดีตใช้ชีวิตกันยังไงนะ อันนี้ครอบครัวมีพ่อมีแม่มีเด็กนอนในอู่ด้วยเห็นไหมคะ เยอะแยะเลยรูปปั้นเยอะมากเลย อันนี้เป็นน่าจะเป็น พิธีการ คลอดลูกหรือเปล่าน่าจะใช่ อันนี้คือคลอดลูกสมัยก่อนเนาะเจ้าก็จะเป็น คลอดจาก หมอตำแยไม่ใช่โรงพยาบาลเนาะ นี่ก็คือสมมติผู้หญิงคลอดลูกสมัยก่อน ก็จะมีการ ก่อไฟอยู่ไฟ ภาษาที่บ้านก็เรียกว่าอยู่ไฟเนาะ ให้ผู้หญิงที่คลอดลูกใหม่ๆนอนอยู่ข้างบนแคร่แล้วก็ก่อไฟข้างล่างนะมี หมอตำแยมีคนแก่คอยดูแล การทำอาหารต่างๆเนาะ ไอ้คุณลุง คุณป้า ทำมาหา ไปหาอาหารเนาะนี่จะเป็นเกวียนเนาะเกวียนสมัยก่อนมีวัวด้วย มีวัวสองตัวแล้วก็มีเกวียนเป็นยานพาหนะของสมัยก่อนเนาะของคนสมัยก่อนก็จะมียานพาหนะเป็นเกวียนไม่มีรถเหมือนสมัยนี้ นี่เป็นอะไรเอ่ย นี่เขาเรียกว่าการ อะไรอะสน จมูกวัวเหรอ ไม่แน่ใจเนาะ เยอะแยะเลยค่ะ นี่เป็นการอพยพเนาะเขาจะนั่งเกวียนอพยพ เกวียนก็จะสำหรับเอาไว้ขนของเนาะหรือว่า ใช้นั่งข้างในก็ได้ค่ะแล้วก็ จะมี ชาวบ้านจูงลูกจูงหลานเดินตาม เยอะมากเลยค่ะนี่คือวัดหลักร้อย วัดป่าหลักร้อยที่อยู่นครราชสีมา อันนี้คืออะไรเอ่ย ใครผ่านไปผ่านมาก็เชิญ แวะมารับชมได้เลยนะอ๋ออันนี้เป็นวิถีชีวิตของคนสมัยก่อน อันนี้เป็นโคกกระเดื่องโคกกระเดื่องตำข้าวนะคะนะ โคกกระเดื่องตำข้าว ก็มีการ